สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกนวัตกรรมทางการแพทย์ที่น่าตื่นเต้นที่สุด ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ว่าถ้าวันหนึ่ง ตรงกลางภาพที่เรามองเห็น เกิดมีจุดดำขึ้นมา และจุดนั้นมันก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนเรามองอะไรตรงๆไม่เห็นเลย จะอ่านหนังสือก็ลำบาก จะมองหน้าคนที่เรารักก็ไม่ชัด ฟังดูน่ากลัวมากใช่ไหมครับ แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับคนนับล้านที่กำลังเผชิญกับโรคจอตาเสื่อมตามวัย หรือ AMD Age Related Macular Degeneration โดยเฉพาะชนิดแห้งที่พบได้บ่อยที่สุด ซึ่งน่าเศร้าก็คือ จนถึงวันนี้ยังไม่มีวิธีรักษาที่มีประสิทธิภาพสำหรับโรคจอตาเสื่อมชนิดแห้งเลย แต่วันนี้เรามีเรื่องราวที่อาจจะมาพลิกเกมนี้ครับ เป็นงานวิจัยใหม่จากนักวิทยาศาสตร์ของ Aalto University ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature Communication ซึ่งพวกเขาได้ค้นพบแนวทางการรักษาใหม่ด้วยเลเซอร์ที่ไม่ทำลายเนื้อเยื่อ หรือ Non-Damaging Retinal Laser Treatment หรือ เอ็น อาร์ แอล ที
แนวคิดแรกของเทคโนโลยีนี้ที่น่าสนใจมากคือ
นี่ไม่ใช่การใช้เลเซอร์แบบที่เราคุ้นเคยที่ยิงเข้าไปเพื่อทำลายอะไรสักอย่าง แต่เป็นการใช้ความร้อนแบบเบาๆ อ่อนโยนมากๆ เพื่อไปกระตุ้นให้เซลล์ของเรากลับมาแข็งแรงด้วยตัวมันเอง พวกเขาเรียกหลักการนี้ว่า Hormesis ครับ ซึ่งหมายถึงการกระตุ้นด้วยความเครียด หรือสารบางอย่างที่หากมีปริมาณมากจะอันตราย แต่หากมีในระดับต่ำๆจะเป็นประโยชน์ ในกรณีนี้มันคือการใช้ความร้อนในระดับที่ควบคุมได้ เหมือนเป็นการสะกิดเบาๆ ให้ร่างกายตื่นขึ้นมาซ่อมแซมตัวเอง ในจอตาของเรา โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ ระบบควบคุมคุณภาพภายในเซลล์ จะเริ่มทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิม เซลล์จอตา โดยเฉพาะเซลล์เม็ดสีจอตา หรือ อาร์ พี อี ต้องเผชิญกับความเครียดออกซิเดชันสูงมากเป็นพิเศษ เจ้าความเครียดนี่แหละครับ ที่ไปทำร้ายโปรตีนดีๆในเซลล์ทำให้มันเสียรูปทรง และจับตัวกันเป็นก้อน กลายเป็นขยะสะสมที่เรียกว่าดรูเซนซึ่งเป็นสัญญาณแรก ๆ ของโรคจอตาเสื่อมชนิดแห้ง ดังนั้นความร้อนในระดับที่พอเหมาะ จึงเปรียบเสมือนการกดสวิตช์เพื่อเปิดระบบซ่อมบำรุงของเซลล์ถึง สอง ระบบพร้อม ๆ กันเลย ระบบแรกคือ การสร้างโปรตีนกลุ่มพิเศษที่ชื่อว่า โปรตีน heat shock หรือ เอช เอส พี เอส โปรตีนกลุ่มนี้เหมือนเป็นหน่วยปฐมพยาบาลระดับโมเลกุล พอเซลล์รู้สึกร้อนขึ้นนิดหน่อย
มันจะรีบสร้างโปรตีนพวกนี้ออกมาลาดตระเวน
เมื่อเจอโปรตีนตัวไหนที่กำลังจะเสียรูปทรง มันก็จะเข้าไปช่วยประคองและจัดเรียงโครงสร้างใหม่ ให้กลับมาทำงานได้เหมือนเดิม ระบบที่ สอง ซับซ้อนและทรงพลังกว่านั้นครับ เรียกว่าออโตฟาจี คำนี้แปลตรงตัวว่าการกินตัวเอง ซึ่งจริงๆ แล้วมันคือระบบรีไซเคิลและกำจัดขยะชั้นเยี่ยมของเซลล์เลย เมื่อมีขยะโปรตีนที่จับตัวกันเป็นก้อนจนซ่อมไม่ได้แล้ว เซลล์จะสร้างเยื่อหุ้มขึ้นมาล้อมขยะก้อนนั้นไว้
แล้วปล่อยเอนไซม์ออกมาเพื่อย่อยสลายมัน
และนำส่วนประกอบดีๆ กลับไปใช้ใหม่ กลไกนี้สำคัญต่อชีวิตมาก ๆ จนผู้ค้นพบได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ไปเมื่อปี สองพันสิบหก
ฟังดูดีมากครับ แต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าการให้ความร้อนนี้เหมือนเป็นดาบสองคม เพราะความร้อนช่วยได้ แต่ถ้ามากไปนิดเดียวก็อาจจะทำลายจอตาได้ถาวร แหล่งข้อมูลระบุว่าอุณหภูมิที่สูงกว่า สี่สิบแปด องศาเซลเซียส จะทำให้เกิดรอยโรคที่มองเห็นได้ นี่คือคำถามที่นำไปสู่นวัตกรรมที่เป็นหัวใจของงานวิจัยนี้ครับ ทีมวิจัยได้พัฒนาวิธีที่ฉลาดมากๆขึ้นมา โดยใช้เทคนิคที่เรียกว่า การตรวจคลื่นไฟฟ้าจอตาเฉพาะจุด หรือ Focal Electroretinography หรือ เอฟ อี อาร์ จี หลักการคือพวกเขาจะยิงแสงกระพริบเข้าไปกระตุ้นเซลล์ในจอตา และวัดสัญญาณไฟฟ้าที่เซลล์เหล่านั้นตอบสนองกลับมา พูดง่ายๆคือพวกเขากำลังใช้สัญญาณไฟฟ้าของดวงตาเอง เป็นเหมือนเทอร์โมมิเตอร์แบบเรียลไทม์ งานวิจัยได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความเร็วในการตอบสนองของสัญญาณไฟฟ้า หรือ เอฟ อี อาร์ จี Kinetics มีความสัมพันธ์โดยตรงกับอุณหภูมิอย่างแม่นยำมากๆ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น เซลล์จะตอบสนองทางไฟฟ้าเร็วขึ้น ความสัมพันธ์นี้เสถียรมากพอที่ใช้เป็นตัวชี้วัดอุณหภูมิได้แบบเรียลไทม์ด้วยความแม่นยำสูงถึง บวกลบ ศูนย์จุดหก องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง ความแม่นยำระดับนี้สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ เพราะการทดลองในตาหมูแสดงให้เห็นว่ากำลังเลเซอร์ที่ต้องใช้ในการเพิ่มอุณหภูมิให้ได้เท่ากัน อาจต่างกันเกือบ สี่ เท่าในตาข้างเดียวกัน แต่คนละตำแหน่ง หรือในตาของหมูคนละตัว ความแตกต่างนี้เกิดจากปริมาณเม็ดสีในชั้น อาร์ พี อี และโครอยด์ การไหลเวียนของเลือด
หรือความทึบของตาแต่ละคนไม่เท่ากัน
พอมีเลเซอร์อัจฉริยะที่มาพร้อมกับเทอร์โมมิเตอร์ในตัวแล้ว ผลการทดลองในหมูเขาก็ได้พบจุดที่ลงตัว หรือที่เรียกว่า sweet spot ที่ชัดเจนมากครับ นั่นคือการใช้เลเซอร์ยิงค้างไว้ หกสิบ วินาที เพื่อเพิ่มอุณหภูมิของชั้นเซลล์เม็ดสีจอตาหรือ อาร์ พี อี ให้สูงขึ้นไปอยู่ที่ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสพอดี แล้วเกิดอะไรขึ้นที่ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ พวกเขาพบว่าที่อุณหภูมิเฉลี่ย สี่สิบสี่จุดสอง องศาเซลเซียส ปริมาณโปรตีน Heat Shock เอช เอช พี เจ็ดสิบ และ เอช เอช พี เก้าสิบ เพิ่มขึ้นประมาณ สอง เท่าในเซลล์ อาร์ พี อี และคลอรอยด์
นั่นคือหน่วยปฐมพยาบาลออกมาทำงานกันเต็มที่ ในขณะเดียวกัน
กลไกออโตฟาจีหรือทีมเก็บกวาดขยะก็ถูกกระตุ้นอย่างชัดเจน โดยพบว่ายีนสำคัญที่เกี่ยวข้องกับออโตฟาจีหลายตัว ถูกกระตุ้นให้แสดงออกเพิ่มขึ้นกว่า สิบ เท่า
และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ยีนที่สร้างเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระของร่างกาย
เช่น เอส โอ ดี หนึ่ง และ จี พี เอ็กซ์ วัน ก็ถูกเปิดใช้งานอย่างมีนัยสำคัญในกลุ่ม สี่สิบสี่จุดสอง องศาเซลเซียส
เหมือนเป็นการเสริมเกราะป้องกันให้ดวงตาแข็งแรงขึ้นจากต้นตอของปัญหาเลย
เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดก็ไม่พบสัญญาณอันตรายใด ๆ เลย ไม่มีการตายของเซลล์หรือการเสียหายต่อโครงสร้าง และไม่พบการเพิ่มขึ้นของอนุมูลอิสระหรือ อาร์ โอ เอส content แต่เมื่อทีมวิจัยลองเพิ่มอุณหภูมิไปที่ สี่สิบหกจุดห้า องศาเซลเซียส สิ่งที่เกิดขึ้นกลับน่าสนใจครับ การผลิตโปรตีน Heat Shock พุ่งขึ้นไปถึง สี่ เท่าเลยทีเดียว ซึ่งฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่กลไกออโตฟาจีซึ่งมีความสำคัญมาก กลับถูกกระตุ้นได้ไม่ดีเท่ากับ สี่สิบสี่จุดสอง องศาเซลเซียส และที่น่ากังวลกว่านั้นคือ ร่างกายเริ่มผลิตโปรตีนที่ชื่อว่า วี อี จี เอฟ หนึ่งหกห้า เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งโปรตีนตัวนี้เกี่ยวข้องกับการงอกของหลอดเลือดผิดปกติ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ในโรคจอ
ตาเสื่อมชนิดเปียก
หรือ Wet AMD ดังนั้นอุณหภูมิประมาณ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียส จึงเป็นหน้าต่างแคบๆที่ให้ผลดีที่สุด และปลอดภัยที่สุดจริง ๆ โดยมีขอบเขตที่ห่างไกลจากอุณหภูมิที่ทำให้เกิดความเสียหายที่มองเห็นได้ ซึ่งอยู่ใกล้ สี่สิบแปด องศาเซลเซียส ทั้งหมดนี้เป็นการศึกษาในสัตว์ทดลอง หรือหมู ที่ให้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมาก และก้าวต่อไปสู่การรักษาคนจริงนั้น แผนของพวกเขาค่อนข้างชัดเจนครับ พวกเขาจะเริ่มการทดลองทางคลินิกในมนุษย์ในประเทศฟินแลนด์ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ปี สองพันยี่สิบหก นี้ ขั้นตอนแรกสุดคือการยืนยันความปลอดภัย จากนั้นจึงศึกษาว่าต้องทำการรักษาบ่อยแค่ไหนถึงจะดีที่สุด เนื่องจากการตอบสนองของเซลล์ต่อความร้อนจะค่อยๆ ลดลงหลังจากผ่านไป สองถึงสาม วัน นั่นหมายถึงว่า นี่อาจจะไม่ใช่การรักษาครั้งเดียวหาย แต่ต้องซ้ำเป็นระยะระยะ เพื่อกระตุ้นให้ระบบซ่อมบำรุงของร่างกายทำงานอยู่เสมอ ทีมวิจัยยังได้ก่อตั้งบริษัทชื่อ Macula Ser เพื่อผลักดันเทคโนโลยีนี้ออกสู่ตลาดโดยเฉพาะ และพวกเขามองในแง่ดีว่าอาจจะเริ่มมีการนำไปใช้ในคลินิกตาเฉพาะทางได้ภายในเวลาแค่ สาม ปีเท่านั้น หัวใจของแนวทางการรักษานี้คือความสามารถในการใช้ความร้อนที่ควบคุมได้อย่างแม่นยำสุดๆ โดยใช้สัญญาณไฟฟ้าของดวงตาเองเป็นเทอร์โมมิเตอร์ทำให้แพทย์สามารถให้ปริมาณความร้อนที่พอดีเป๊ะ เพื่อกระตุ้นให้การซ่อมแซมตัวเองตามธรรมชาติไม่ก้าวข้ามเส้นไปสู่การทำลาย
นับเป็นการประยุกต์ใช้ความรู้ทางชีวฟิสิกส์
เพื่อแก้ปัญหาสุขภาพที่ซับซ้อนได้อย่างสง่างามมากครับ และประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจคือการที่งานวิจัยนี้พูดถึงว่า การสะสมของขยะโปรตีนในโรคจอตาเสื่อมนั้น คล้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโรคทางสมองอย่างอัลไซเมอร์และพาร์กินสัน หากแนวคิดฮอร์เมซิสนี้สามารถกระตุ้นให้เซลล์ในดวงตาจัดการกับขยะได้สำเร็จจริง ๆ แนวทางนี้อาจมีความหมายและถูกนำไปประยุกต์ใช้กับโรคทางระบบประสาทอื่น ๆ ได้ในอนาคตครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ